คุณคิดว่าร้านอาหารญี่ปุ่นที่ได้รีวิว หนึ่งจุดเจ็ด ดาว รสชาติจะเป็นยังไงครับ ร้านที่เรากำลังนั่งอยู่นะ ตรงนี้นี่เองจ้า เดี๋ยวต้องลองอ่านคอมเมนต์ดู ร้านนี้ชื่อเดิมชื่อร้านตุ๊ดตุ๊ดคุณสามารถเปลี่ยนชื่อร้านลบโพสต์ไม่ดีทิ้งทั้งหมด แต่ว่าฉันอยากจะกลับมาโพสต์อีกครั้ง เพื่อขอให้คุณปรับปรุงร้านที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา คุณก็เจอกับซูชิหน้าตา เอ่อราวกับแผ่นกระเบื้องคือแบบไม่เอาไปปูบ้านได้เลยเนี่ยนะ โอ้โห โลกหนังตับ โอ้โห ละลายเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ เห็นมาอยู่ด้วยกันทีไรไม่กับพี่สาวก็น้องสาว ไม่เคยมีเรื่องดีเลย ครั้งล่าสุดที่ถ่ายกับคุณพี่สาวก็คือตอนติดตมญี่ปุ่น
อืม
อืมเพื่อนๆสงสัยไหมว่าการรีวิวร้านอ่ะ มันแม่นยำแค่ไหน ปกติเชื่อไหมเวลาไปร้านอะไรดูรีวิวคะแนนอะไรไหมตามแบบ Google หรือว่าตามแบบ Tabelog อะไรเงี้ย
ก็ดูแบบเออถ้าเกิดดาวอันไหนน้อยๆก็ไม่เอาอะไรเงี้ย
ปกติดาวน้อยที่สุดอะเต็มห้าเนี่ยดาวน้อยที่สุดที่แบบจะไม่เข้าแล้วอะคือเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
สาม
อืมส่วนใหญ่จะประมาณสามนะถ้าสามมันก็ยังแบบก็ก็โหพอไหวนะอะไรเงี้ย
อืม เออ
แล้วเกิดมันเริ่มเป็นสองกว่าๆเงี้ยเราเริ่มแบบไม่ค่อยจะกล้าเข้าแล้วในครั้งนี้นั้นเรามีประสบการณ์น่าจะเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
ฮ่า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  ในชีวิต
เออที่ได้ลองเข้าร้านอาหารที่ญี่ปุ่น ซึ่งได้คะแนนดาวนั้นแค่ หนึ่งจุดเจ็ดเท่านั้นเอง
หนึ่งจุดเจ็ด <laughs> อะไรมันโดนใจพวกเราคะ
เราลองมาไล่เรียงเหตุการณ์ดูก่อน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นความจริงวันนั้นไม่ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายอะไรด้วยก็เลยไม่ได้เอากล้องอะไรไปดันเจอร้านพีคพอดีเราก็เลยมาขอเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็แล้วกันนะตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะเปิดเผยชื่อร้านไหม
ไม่
ไม่ดีกว่าเนาะ
เพราะเราจำไม่ได้
<laughs>
<laughs> เราจะไม่จำมันด้วย
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสงสัยมากๆก็สามารถสอบถามมาได้แต่ว่าเราไม่ได้เปิดเผยชื่อร้านในคลิปก็แล้วกันนะ
ครับ
ถือว่าอาจจะให้โอกาสเขาทำธุรกิจหรือไม่อย่างไรต่อไปหรือเปล่า ก็จะว่าเขาโกงหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ มันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราลองไปดูกันสาเหตุเลยทำไมเราถึงไปกินร้านนี้ได้คุณ
ก็คือตอนแรกอ่ะ
อืม
เราอ่ะหาร้านไว้แล้วว่าเราอยากจะไปกินร้านนึงแต่ว่ามันเดินไกลกว่า
อืม อ่าตอนนี้ยังไม่ได้บอกก่อนเลยว่าตอนนี้เราอยู่ในคาโกชิม่านะครับคิวชูนะ
คือแบบ แล้วเสร็จก็คือวันนั้นฝนตกหนักมากหนาวมากหลายๆอย่างไอ้ร้านที่เราหาไว้ก็แบบเดินไกลอ่ะแล้วคือวันนั้นอ่ะเราต้องกลับมาทำงานด้วย
อืม อืม
เออตอนสองทุ่มกว่าก็แบบเหลือเวลาแค่สองชั่วโมงเองก็เลยเลือกหาร้านใกล้ๆซึ่งก็เดินเดินเดินไปข้ามถนนแล้วก็เฮ้ยเห็นมันเขียนป้ายชาบูชาบูแล้วก็ซูชิทาเบโฮไดแบบบุฟเฟ่เนาะเออก็เลยพุ่งตรงไปเลย
วันนั้นไอ้ร้านที่เราตั้งเป้าว่าจะไปอ่ะมันก็เป็นชาบูเหมือนกันเพราะว่าในคาโกชิม่าเนี่ยหมูคาโกชิม่าเขาดังหมูคุโรบุตะอะไรเงี้ย
เออ อืม
เราก็คิดว่าเออชาบูชาบูก็น่าจะไม่เลวภาพในหัวว่าร้านญี่ปุ่นอ่ะมันก็คงไม่ต่างกันมากหรอก
จริง
คุณภาพของร้านอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ต่างกันมากแล้วก็ภาพหน้าร้านกับในร้านอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่เหมือนกันเป๊ะๆเราก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรมากก็โอเคพอเห็นป้ายก็เลยลองเดินไปดูก็เลยขอบอก
ใช่
location คร่าวๆของมันก่อนแล้วกันไอ ร้านอันเนี้ยคือถ้าเกิดคุณเดินมาจากสถานีคาโกชิมะชูโอซึ่งเป็นสถานีหลักนะมาทางไอ้ถนนช้อปปิ้งของเมืองร้านเนี้ยจะอยู่ก่อนถึงตรงนั้นนิดนึงซึ่งก็จะมีหลายร้านอยู่แถวนั้นเยอะแยะมากมายสิ่งแรกที่เห็นของร้านนี้คืออะไรครับ
อืม ราคาราคามันก็ไม่ได้แพงนะแบบประมาณแบบสองพันเก้าเป็นต้นไปอะไรประมาณเนี้ยร้านอื่นๆมันก็ประมาณนี้เหมือนกัน
ซึ่งพอเราเดินเข้าไปจนเจอไอ้ป้ายชาบูนั่นน่ะ
อืม
ตอนแรกเราหาร้านไม่เจอนะ
ใช่เดินเข้าไปผิด
เดินเข้าไปแล้วก็งงมากว่ามันแบบอยู่ไหนจนมาเจอพนักงานสาวสวยคนหนึ่ง
<laughs> คือเขาอะจะเรียกไปร้านเขาแต่ฉันก็แบบชี้ว่าฉันจะไปร้านนี้
นี่ตั้งมันตั้งมันกูอยากกินอันนี้มากสาวสวยชวนไม่ไป
เออ ใช่ สาวสวยตรงนั้นก็เลยบอกว่าอ๋อต้องเดินลงไปอีกประตูนึงลงไปใต้ดินก็อ่ะโอเค
อืม เราไปเจอกับพ่อหนุ่มคนหนึ่งเราเรียกเขาว่าทาเคชินะครับ ไม่รู้เป็นอะไรคือแบบเราจะเห็นพนักงานญี่ปุ่นที่ออกมาเรียกแขกใช่ไหมคนที่เรียกแขกก็จะออกมาแบบเป็นน่ารักน่ารักไม่ก็แบบสุภาพหรือไม่ก็ใส่สูทหรืออะไรเงี้ยออกมาแบบเรียกแขกแต่ไอ้ทาเคชิเนี่ยคือตอนแรกเราก็เห็นนะเราเห็นว่ามันนั่งบังบันไดอยู่
อืม เอาเหรอ
เห็นเออผมเห็นว่ามันนั่งบังบันไดใต้ดินอยู่
ใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะอะ
มันไม่ใช่กางเกงขาสั้นแบบทั่วไปมันมันคือบ็อกเซอร์ <laughs> มันเหมือนมึงใส่กางเกงในแล้วก็นั่งอยู่เออหนาวหนาวแล้วมันมันก็นั่งหนาวซุกอยู่เงี้ย
เหรอ เหรอ
แต่จริงๆแล้วทาเคชิอ่ะมันคือคนเรียกแขกของร้าน ซึ่งมันนั่งซุกอยู่ตรงไอ้มุมบันไดนั่น
มีหน้ามันนั่นถึงไม่เห็นไงว่าบันไดอยู่ตรงนั้น
เออ นั่นแหละ
เดินเข้าผิด
แล้วน้องผู้หญิงก็เลยบอกอ่ะก็ไปหาไอ้นั่นอ่ะไอ้กางเกงในนั่นอ่ะ
<laughs>
ไอ้ทาเคชิเนี่ยก็เลยลุกขึ้นมาแบบทำงานแบบอ่าโอเคครับมามาข้างใต้ใต้ดินครับลงไปใต้ดินอ่ะเป็นไงร้านเป็นไงหน้าตาของร้าน
ร้านก็โอเคนะใหญ่นะ
จริงๆร้านใหญ่นะพอเข้าไปข้างในแบบพอชั้นใต้ดินอ่ะเข้าไปแบบเฮ้ยมันก็ใหญ่นะแล้วทุกห้องคือเป็นห้องส่วนตัวหมดเลยเป็นห้องแบบกั้น่
เออ ใช ก็ดูสะอาดดูปกติดี
อืม อืมตอนเข้าไปแล้วก็นอกจากไอ้ทาเคชิแล้วอย่างอื่นยังดูปกติหมด ร้านเขาก็ดูปกติทุกอย่างก็มีพนักงานประมาณที่เราเห็นก็มีสองสามคนเนาะ
เออ
เออมีพี่หนวดที่เหมือนจะเป็นคนพ่อครัว
เออ
แล้วก็มีพี่ผู้หญิงซึ่งก็พูดดีพูดเข้าใจอธิบายรู้เรื่องหมดแต่ว่าตอนแรกคือยังไม่มีพนักงานคนอื่นนอกจากทาเคชิที่พาเราลงมามันเหมือนคนที่ทำงานไม่เป็นอะ
เออ
อะยังไงมันพาคุณมาแล้วแนะนำอะไรไหม
พนักงานใหม่เหรอ คือเขาก็บอกแค่ว่าให้ให้สั่งน้ำได้จากเมนูนี้เราก็ให้เราชี้ชี้เอาคือนางจะพูดแบบกระซิบกระซิบอะเออเหมือนแบบไม่มั่นใจในตัวเองหรืออะไรใดๆจะสั่งอาหารก็ให้สแกน
อืม
คิว อาร์ code ตรงนั้นแบบงงๆแล้วก็แบบอ๋อเหรอโอเคได้แล้วก็เลยสแกนแล้วก็พยายามจะกดเลือกว่าแบบกดอันไหนอะ
คือสแกน คิว อาร์ code อะของบ้านเรามันจะง่ายพอสแกนปุ๊บอุ้ยมีรูปมีไอ้นู่นไอ้นี่เสร็จแต่ไอ้นี่คือเป็นอะไรคันจิ
เออ เออ ภาษาญี่ปุ่นมาเลย
คันจิแบบไม่มีแบบรูปหรืออะไรสักหน่อยเลย
จริง ไม่ประเด็นคือคอร์สที่เราเลือกด้วยอะว่าเราจะเอาแบบบุฟเฟ่ราคานี้อะแต่ราคามันไม่ตรงกับที่เราสั่งเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้องกดอันไหนก็เลยต้องกดปุ่มเรียกพนักงานมาอีกทีหนึ่ง
อ่า อืม
ก็เป็นพนักงานผู้หญิงมา
คนผู้หญิงนี้คุยเข้าใจไหม
<laughs> เข้าใจ
เออคนผู้หญิงนี้คือปกติ
ก็คือเขาก็อธิบายว่าเดี๋ยวค่อยสั่งนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีแบบเสิร์ฟมาก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยแบบกดเพิ่มเองแล้วก็กดตรงนี้นะอะไรยังไงสั่งแบบสอนเราเรียบร้อย
อืม อ่า
ここまでの。
อื
メニューに
ยงยงเสร็จ
なります。で、最初に、えっと、聞いてますかね。最初に、えっと、お野菜とお肉とポテト、唐揚げ、サラダが来るので。
はいเอ้าทาเคชิไม่บอกเราเลย
เออเซตเปิดมาให้เราแล้วหลังจากนั้นเราอยากสั่งอะไรก็สั่งใน A คิว อาร์ code ที่ยากๆเนี่ยคือเราเรียกพนักงานมาแล้วก็ชี้เมนูไม่ได้นะเขาบอกเขาไล่ให้กลับไปไอ้กดไอ้ยากๆนั่นแหละ
<laughs> โอ้หัวจะปวด
เราก็ต้องใช้ความพยายามในการกดจนได้นะความเอ๊ะแรกเลยคือเซตเปิดคือปกติถ้าเกิดเราไปร้านแบบหมูกระทะหรืออะไรที่เขาจะมีเซตเปิดให้ก็คงนึกออกเนาะว่าจะมีผักหนึ่งแล้วก็เนื้อใหญ่ๆมาหนึ่งแต่ร้านนี้ชุดเปิดเป็นไงบ้างครับ
อืม มาแบบไก่คาราเกะประมาณห้าชิ้น แล้วก็เฟรนช์ฟรายอีกแบบครึ่งจานอะแล้วก็สลัดผักชาบู
จากวิดีโอที่ผมถ่ายมาเนี่ยคือแบบคือมึงกะแม่กูต้องสั่งอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมไม่ใช่ชุดสตาร์ทมาครบแล้วนะ
เออ
ชุดสตาร์ทอันยิ่งใหญ่ สตาร์ททีมันเกือบอิ่มคือไอ้คาราเกะนี่คือแบ้บ
โอ
มึงปาร์ตี้กันได้ห้าหกคนอะ
ใหญ่มาก สลัดแบบว่าเหมือนเป็นแค่ผักอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แล้วก็โรยโรยด้วยเศษเบคอน
เออ โรยเศษเบคอนมา คือแม่งเห็นได้ชัดเลยว่าเอามาให้แบบอิ่มๆไปก่อนแล้วก็มีเนื้อมีหมูอะไรเงี้ยคุณภาพตอนแรกก็ก็อึ้งนิดนึงมันมันเหมือนแบบแช่แข็งมายังไม่ละลายอะไรเงี้ยคุณภาพถ้าเกิดเป็นหมูกระทะร้อยเก้าเก้าบ้านเรามันก็คงจะแบบพอได้แต่นี่ก็คือแบบราคาญี่ปุ่นอะเท่าไหร่นะ
อืม <laughs> อืม สามพันกว่าสามพันนี่คนละด้วยนะ
เออ อืม
ก็รวมกันก็หกพันแล้วอ่ะ
เป็นบุฟเฟ่ต์ทาเบโฮไดสามพันเยนก็ พันกว่าบาท
อืม
อืม
ประมาณนั้นแหละ
ได้คุณภาพประมาณหมูกระทะร้อยเก้าเก้าแล้วก็หลังจากนั้นโอเคตอนนั้นหิวพอดีไงมาคาราเกะเฟรนช์ฟรายอะไรมามาเปิดเซตแล้วก็สั่งที่เพิ่มเราสั่งซูชิร้านนี้เขามีเมนูซูชิเยอะมาก
เพิ่ม อืม
จนแบบเฮ้ยมันต้องของดีของเด็ดในรูปเขาก็ดูแบบน่ากินแล้วก็แบบ
ใช่ เยอะเลยอ่ะแบบหลากหลายสไตล์
เออคือมึงดูเป็นร้านแบบชาบูที่ภูมิใจในการ present ซูชิมากอ่ะ
หมูกับวัวมีอยู่สี่อย่าง
อืม
ซูชิคือแบบสองแถบอ่ะ
นอกนั้นเป็นซูชิหมดเลยอ่ะแล้วก็แบบเอ๊ะมันอาจจะเป็นของดีของเด็ดของร้านก็ได้
เออลองสั่งมา
แล้วเขาก็ไม่ได้แบบเป็นซูชิธรรมดานะเป็นแบบหน้าไอ้นู่นไอ้นี่ผสมไอ้นู่นไอ้นี่เฮ้ยฟังดูแบบดูดีฟังดูแบบอุ๊ยโอมากาเสะเราก็เลยลองสั่งมาแปดชิ้นป่ะ
เออ เออประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้นสิ่งที่ได้ ก็เป็นแบบนี้ฮะคุณก็เจอกับซูชิหน้าตา อ่าเอาจริงบอกกงๆว่าเชฟซูชิในประเทศไทยเราเก่งกว่านี้เยอะหั่นหั่นอะไรมาก็ไม่รู้แล้วก็มาโปะไว้บนข้าวที่ปั้นเขาก็แบบมีมีมีการแบบ burn burn อะไรมาให้ด้วยนะคือหน้าดีแต่ว่าที่เหลว หน้าดีที่เหลวลองลองชิมรสชาติดู อ๋อหน้าแซลมอน safe safe ก่อนแล้วกัน หน้าตาแปลกสุดแล้วเนี่ย มะละกอหั่นโอ้ยข้าวแตก
ที่ข้างบน ลอกหน้ามาจิ้ม อร่อยนะ ทำไมทำหน้ามันจะอ้วก
ข้าวกับหน้าไม่ได้ไปด้วยกันเลย ปั้นอะไรมาวางก็วางแล้วก็หน้าก็หน้า
อ่า
ได้มาครั้งแรกก็อึ้งนะ คือผมคิดว่าแบบเฮ้ยคนไทยเราอะเราผ่านซูชิ ห้า บาท สิบ บาท ขายตามงานวัด หรือว่าซูชิตามแบบไอหมูกระทะบ้านเรามาแล้วอะเจออะไรมันก็กินได้หมดแหละนี่ของญี่ปุ่น
เออ เออ
เชฟก็ญี่ปุ่นเห็นเลย คนญี่ปุ่นชัดๆทำอะ สบายยังไงก็กินได้
มันแย่กว่าซูชิสิบบาทข้างถนนอะแพ้อะไรอย่างงี้
คือถ้าพูดแบบเชฟวิลแมน Top Chef ก็คงบอก
กินเข้าไปแล้วเครียดเลย ผิดโจทย์ของสายอาชีพเชฟหลายข้อใช้ ตับมาคิดหรือใช้สมองมาคิด ออกไปเลย
แย่มากจริง
เออแย่มากจริงคือแบบ
สมัยก่อนที่ฉันอยู่ร้านซูชิอ่ะ
อืม
ไม่เคยเห็นใครหั่นอย่างนี้นะ
เพราะนอกจากไอ้หน้าแล้วอ่ะข้าวก็คือแบบโคตรแย่ไม่รู้เอาอะไรมาทำแต่ว่า
เออเออเออจริง
เหมือนมึงจะพยายามยัดมาเยอะๆให้มันกินอิ่มๆอย่างนั้นอ่ะสรุปซูชิที่มันมีเมนูมาเยอะๆคือให้มึงอิ่มเร็วๆอะไรประมาณนี้
ใช่
อืม
ดีนะสั่งไปแค่แปดชิ้น
ใช่แล้ว step ต่อไปก็คือพอสั่งไปละก็มาบ้างไม่มาบ้าง เอ๊ะแล้วเอ๊ะอีกคือพอมาก็คุณภาพมันก็แปลกๆรสชาติเอาจริงก็ไม่ได้เลวร้ายนะพอถูไถอยู่แต่ว่า สามพันห้าร้อย เราคาดหวังกับสิ่งที่มันมากกว่านี้แล้วก็สั่งอะไรไปก็เริ่มใหม่มากดเรียกพนักงานมา
ก็บอกเขาไปว่าอันเนี้ยสั่งไปตั้งแต่ประมาณทุ่มสิบห้าแล้ว แล้วตอนเนี้ยคือแบบผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วอะเกินครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำแบบดูนาฬิกาอยู่เพราะต้องกลับมาทำงานต่อไงเฮ้ยไอสี่จานเนื้อที่สั่งไปมันไม่มาสักทีอะจะขอ cancel ละก็เลยกดเรียกพนักงานมาเออคุณพี่เขาแบบมาบอกว่าเอ๊ะอันนี้ไม่ได้แบบเพิ่งเสิร์ฟไปเมื่อกี้หรอแล้วเสร็จเขาก็แบบงงๆอะไรก็ไม่รู้ของเขาอะเราก็เลยว่างั้นไอที่สั่งใหม่ทั้งหมดอะขอ cancel เขาก็แบบเหมือนตกใจว่าเราจะ cancel หมดเลยเหรออะไรอย่างงี้แล้วบอกว่าอ่ะงั้นเอาแค่หมูอันนี้มาจานเดียวพอ ป
อืมิ
ดท้ายละ
หมูปิดท้ายที่มาน่ะ เคยเห็นกระเบื้องที่เขาไปใส่ฝาบ้านไหม <laughs> อย่างนั้นเลยแบบโอ้โหตัดมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็แข็งโป๊กแบบวาง
เออ ตกใจอ่ะ
ราวกับแผ่นกระเบื้องแบบแม่เอาไปปูบ้านได้เลยเนี่ยนะ โอ้โห โลกหนังตับ โอ้โห ถ้าเกิดกูไม่ cancel นี่จะขนาดไหนวะเนี่ยคืออารมณ์ตอนนั้นมันก็แบบเริ่มรู้สึกไม่ค่อยอยากกินละเริ่มเอะใจคว้ามือถือมาแล้วก็พยายามหารีวิวว่าร้านมันชื่ออะไรยังไงเพราะเราไม่เห็นชื่อร้านอะไรเลย
อืม
คือกดเข้าไปหมุดไอ้ตรงที่เรานั่งอยู่อะไม่มีร้านอะไรเลยคือจนงงว่าแบบเอ๊ะมันมันคือร้านลับเหรอไม่มีเป็นร้านแบบไม่มีในใน map เหรอไถไถร้านใกล้เคียงอะจนเห็นรูปซูชิ
น่ากลัวจัง <laughs>
รูปซูชิคุ้นๆเหมือนที่กูกินไปเลยก็เลยรู้ว่าอ๋อมันไปปักหมุดอีกที่หนึ่งก็คือคนละที่อ่ะแต่ว่าคือร้านนี้แน่นอนเพราะว่าดูรูปแต่ละรูปแล้ว
ฮะ เออ
ใช่แน่นอนแล้วก็ปรากฏว่าร้านนี้นั้นได้คะแนนรีวิว หนึ่งจุดเจ็ด ดาวตอนนั้นคือแบบเหงื่อแตกหน้าซีดแล้วก็กดเข้าไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆของคนญี่ปุ่นก็ด่าอย่างแรกเลยซูชิโดยเฉพาะเรื่องข้าวไม่รู้เอาข้าวอะไรมาทำรสชาติแบบห่วยแตกมากไม่ควร ทำซูชิแล้วก็ด่าอย่างที่สองก็คือเรื่องของช้า
ช้า เออนี่ก็ด่าด้วย
สั่งไปไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เนี่ยที่หนักที่สุดเห็นมีคอมเมนต์อันนึงบอกว่าแม้คุณจะแบบพยายามลบคอมเมนต์เก่าๆออกเปลี่ยนชื่อร้านหนีอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่คุณทำไว้มันก็ยังอยู่นะอะไรเงี้ย
โอ
เราก็แบบ
้
เขา จริงๆแล้วเขาเปลี่ยนชื่อร้านหนีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ไม่รู้นะอันนี้เป็นแค่คอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตนะ
เออ
นี่ก็อาจต้องให้ความยุติธรรมกับเขานิดนึงแต่เราก็ก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วอะก็เลยสั่งของหวานซึ่งของหวานเป็นไง
อันนี้สั่งเป็นช็อกโกแลตไอติมช็อกโกแลต
ซึ่งก็มาในสภาพอย่างที่เห็นนะนี่ของหวานมาแล้วเป็นไงล่ะ
ก็ อืมยายหมดแล้ว
ถึงละลายเลย
ขมฮะ
ขมด้วยไอติมยังขมได้เหรออ้าวไอ้นี่แข็ง texture ไอติมยังแปลกเลย เป็น texture ที่แปลกมาก คือข้างนอกมันละลายแต่ข้างในอ่ะ แข็งเป็นไตไตดาเมดาเน่ดาเมโยโอ้โห
ละลายมาเลย
ละลายแบบ สั่งไปนานมากของหวานนะคุณจับเวลาไว้รู้สึกจะเกือบยี่สิบนาทีมั้งละลายแล้วก็ของผมเป็นไอติมยูสึก็
<laughs> ใช่ เออ
ข้างในก็แข็งแบบอะไรก็ไม่รู้แบบรสชาติแบบขนาดของหวานมึงยังทำให้รสชาติส้วนเตียนขนาดนี้ได้อ่ะก็แปลกใจมากอ่ะ
เออ แค่ขูด <laughs> ไอติมขึ้นมาการจ่ายเงินเออ
เออแล้วค่าค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่
แปดพันสิบหกเยน
แปดพันสิบหก เยนนะฮะก็ตอนนั้นผมเห็นทาเคชิทาเคชิกำลังถือจานอยู่แล้วก็แบบยืนวนแบบอะไรก็ไม่รู้ใส่กางเกงในตัวเดิมแล้วก็แบบเสิร์ฟก็ไม่รู้เรื่องอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วก็แบบไปเดินไปถึงห้องแขกก็เอาตีนเปิดประตูแล้วก็ตีนปิดประตูแบบ
ใช่ มาด้วยเหรอ ฮะ
ไม่ควรมาทำงานที่นี่ไอ้ทาเคชิแต่ว่าร้านอะคุณภาพก็คุณภาพประมาณทาเคชิอะ
เฟล
อืมมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะเจอได้เราอาจจะคิดว่าแบบอุ้ยภาพของญี่ปุ่นอะปกติหน้าร้านในร้านเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็ไม่เสมอไปเนาะเราก็อย่าเพิ่งรีบร้อนผลีผลามกดดูรีวิวก่อนมันช่วยเราได้จริงๆนะก็ไม่คิดว่าจะมาแจ็คพอตเจอกับตัวเองนะไอสถานการณ์แบบนี้นะฮะคือเราก็พยายามมองโลกในแง่ดีว่าแบบเขาอาจจะแบบมีความพยายามแต่ยังทำไม่เก่ง
เป็นครั้งแรกเลยอ่ะ มันต้องละลายอ่ะ
<laughs> แต่ว่ามึงเปิดร้านอาหารมึงก็ควรจะเก่งหน่อยนะ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยรสชาติเป็นเรื่องของรสนิยมส่วนตัวเราเอาความเห็นของเราไปใส่อย่างนี้มันจะดีเหรอคุณก็ลองดูจากรูปแล้วก็ลองตัดสินดูเอาเองก็แล้วกันแล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด ดาวในการรีวิวของคนญี่ปุ่นนั้นมันก็น่าจะเป็นอันการที่บ่งบอกอะไรได้หลายอย่างนะฮะ
เออ
เราก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพมาหลอกเราเพราะเอาจริงดูตามบิลแล้วเขาก็ไม่ได้มีการบวกอะไรเพิ่มเติมนะไม่ใช่แบบว่าราคาเท่านี้แล้วก็คิดบิลออกมาแบบเป็นอีกราคานึงอันนี้น่าจะหนักกว่าอันนี้ก็คือก็ราคาตามที่แจ้งนั่นแหละไม่ได้มี service charge ไม่ได้มีอะไร
อืม อืม ไม่มี ก็มีแค่แท็กสิบเปอร์เซ็นต์อะ
เออถ้ามี service charge กูจะเอาไปปาหัวทาเคชิจะเรียกว่าเขาโกงเราเหรอมันก็ไม่ได้ล่ะก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นความผิดพลาดของเราส่วนหนึ่งที่เราเรารีบแล้วก็ฝนตกร้านน้องผู้หญิงเขาอุตส่าห์เรียกเราเราก็ไม่ไป
เออ โอ้น้องน่ารักด้วยอ่ะเสียใจ
เออน้องน่ารักด้วยพลาดตอนออกมาน้องเขาก็ยังมองเลย <laughs> เป็นไงล่ะไปร้านทาเคชิ
เออ อ
คือผมมาคาโกชิม่าห้าหกรอบแล้ว ครั้งนี้เป็นแจ็คพอตสุดๆเลย
นี่มาครั้งแรก
ปกติ ร้านคาโกชิม่าที่ผมกินทุกร้านดีหมดนะครับ คราวนี้แจ็คพอตครั้งแรกนี่คาโกชิม่าครั้งแรก
แง่
ความระทมเป็นของใครก็คงจะรู้กันดี มาญี่ปุ่นอย่าประมาทมันก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้
ครับ
แต่ถ้าใครอยากลองก็แล้วแต่ ถ้าใครคิดว่าอุ๊ยเป็นรสชาติมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลก็ลองมาได้ มามาขอขอขอ location ได้ เดี๋ยวผมส่งให้นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่ตอนหน้า อยากให้พูดถึงอะไร อยากให้ทำอะไร อยากให้ไปที่ไหน อยากให้ระทมอีกหรือไม่อยากให้พาไปรีวิวร้านนี้อีกหรือเปล่า
ไม่ไปแล้ว ไม่เอา
อยากให้พาไปรีวิวร้านแบบศูนย์ดาวบ้างไหม
ไม่เอา
คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เสียได้ตังค์
<laughs>
โอเค เสียงผมเปลี่ยนเล็กน้อย ช่วงนี้ฝนตกสุขภาพเริ่มแย่ แถมยังกินของไม่อร่อยอีก ชีวิตบัดซบเหลือเกิน เราพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ บา
บาย
ย